เด็กชายตัวเล็กอุ้มทารกน้อยบุกงานศพเศรษฐีอย่างไม่มีใครคาดคิด แต่สิ่งที่เขาพูดเพียงประโยคเดียว กลับทำให้ทั้งตระกูลถึงกับหน้าถอดสี เสียงร้องไห้ของทารกคืนนั้น ไม่ใช่แค่เสียงของเด็กไร้เดียงสา แต่คือเสียงที่เปิดเผยความลับดำมืดของตระกูล ความจริงที่ถูกซ่อนมานานกำลังจะถูกเปิดโปงต่อหน้าทุกคน ประธานบริษัทเดินเข้ามาในออฟฟิศตอนเช้า แสงไฟสีขาวสะท้อนกับพื้นกระเบื้องเงาวับ เสียงรองเท้าหนังของเขากระทบพื้นก้องไปทั่วโถง ป้าภาระโรงกำลังเช็ดกระจกใสด้านหน้า ท่าทางเธอดูธรรมดาเงียบและไม่สะดุดตา แต่แล้วเสียงสนทนาแปลกประหลาดก็ดังขึ้น เธอกำลังพูดภาษาที่ไม่ใช่ภาษาไทย น้ำเสียงชัดเจนลื่นไหลราวกับเจ้าของภาษา ชายหนุ่มต่างชาติที่ยืนอยู่ใกล้ๆยิ้มพยักหน้าอย่างเข้าใจ ประธานชะงัก หัวใจเต้นแรง ความสงสัยพุ่งขึ้นทันที เขาแอบยืนฟัง ป้าภาระโรงเปลี่ยนภาษาอีกครั้ง จากภาษาอังกฤษเป็นภาษาจีน จากภาษาจีนเป็นภาษาสเปน เสียงเธอหนักแน่นนุ่มลึกและถูกต้องจนแทบไม่น่าเชื่อ บรรยากาศรอบตัวเงียบกริบ แม้เสียงเครื่องปรับอากาศยังฟังเหมือนหยุดหมุน ในอกของเขามีเพียงเสียงหัวใจตัวเองดังชัด วันรุ่งขึ้นประธานเรียกประชุมใหญ่ทันที ห้องประชุมเต็มไปด้วยผู้บริหารระดับสูง ทุกคนมองหน้ากันด้วยความประหลาดใจ ไม่รู้ว่าเหตุใดเขาจึงเรียกประชุมอย่างกระทันหัน เมื่อประธานก้าวเข้ามา สายตาของเขาคมกริบจ้องไปที่ป้าพานโรงซึ่งถูกเชิญมาด้วย เธอยืนอยู่ข้างประตูกอดไม้ถูพื้นแน่นในมือ เงียบงันปกคลุมทั่วทั้งห้อง ทุกลมหายใจฟังได้ชัดเจน แล้วเขาก็พูดขึ้นเสียงดัง ประกาศบางสิ่งที่ทำให้ทุกคนถึงกับหันมองกันตาค้าง งานศพจัดขึ้นในคฤหาสน์หรูของเศรษฐีผู้ล่วงลับ แชนเดอเลียส่องแสงวาววับเหนือโลงศพไม้สลักลายทอง เสียงสวดมนต์ก้องสะท้อนผสมกลิ่นดอกลิลลี่ที่ลอยอวน แขกผู้มีเกียรติในชุดดำเต็มห้องโถงใหญ่ เสียงกระซิบแผ่วเบาแทรกมากับความโศกเศร้า บรรยากาศตึงเครียดราวกับทุกลมหายใจมีน้ำหนัก ทันใดนั้น ประตูบานใหญ่เปิดออกช้าๆ เด็กชายคนหนึ่งก้าวเข้ามา เขาตัวเล็กแต่มือสองข้างอุ้มทารกน้อยแนบอก แสงไฟกระทบใบหน้าไร้เดียงสา แต่ดวงตาของเขากลับเต็มไปด้วยความมุ่งมั่น เสียงในห้องเงียบลง ทุกสายตามุ่งตรงไปที่เด็กชาย เสียงหัวใจของแขกบางคนดังชัดจนได้ยิน เขาก้าวเดินช้าๆ เสียงรองเท้าแตะกับพื้นหินอ่อนดังสะท้อน ทารกในอ้อมแขนหลับสนิทไม่รับรู้ความวุ่นวายรอบตัว เมื่อเด็กชายหยุดยืนตรงหน้าโลงศพ แสงเทียนสั่นไหวเหมือนจะดับ บรรยากาศหนักอึ้งจนทุกคนรู้สึกหายใจไม่ทั่วท้อง เด็กชายเงยหน้าขึ้น ริมฝีปากเล็กขยับช้าๆ เขาพูดเพียงประโยคเดียว เสียงนั้นชัดเจนและก้องสะท้อนทั่วทั้งห้อง คำพูดที่ทำให้สายเลือดทุกคนในตระกูลถึงกับหน้าถอดสี บางคนปล่อยแก้วไวน์ร่วงแตกกระจายบนพื้น ความเงียบกลายเป็นความสั่นสะเทือน ทุกสายตาเต็มไปด้วยความหวาดหวั่นและความไม่เชื่อ และในขณะนั้นเองเสียงร้องไห้ของทารกก็ดังขึ้นแหลมสูงจนแทงทะลุความมืดในใจทุกคน เสียงร้องไห้นั้นก้องสะท้อนภายในคฤหาสน์ใหญ่ น้ำตาใสๆไหลลงมาบนแก้มเล็กของทารก แขกหลายคนสะดุ้งเฮือกบางคนยกมือขึ้นปิดปากด้วยความตกใจ เด็กชายยังคงยืนอยู่อย่างมั่นคง แสงเทียนส่องให้เงาของเขาทาบทับลงบนโลงศพ เงานั้นสั่นไหวราวกับจะเต้นไปพร้อมเสียงร้องของเด็กน้อย สายตาของญาติพี่น้องทั้งหมดจับจ้องมาที่เขา ความสงสัยปนความกลัวสั่นสะท้านไปทั่วห้อง บางคนค่อยๆถอยหลังเหมือนไม่อยากเผชิญความจริงที่ได้ยิน ประธานตระกูลในชุดสูทสีดำขยับเก้าอี้ เสียงไม้เสียดสีกับพื้นดังครืดดังขึ้นกลางความเงียบ เขาเกื้อมมือกำไม้เท้าแน่นจนเส้นเลือดผุดขึ้นที่หลังมือ เด็กคนนี้มาได้อย่างไร เสียงทุ้มต่ำสั่นสะท้านลอดออกมาจากริมฝีปาก ทุกคนเงียบกริบไม่มีใครกล้าตอบ เด็กชายสูดหายใจลึก ใบหน้าเล็กซีดเผือดแต่ดวงตาแน่วแน่ เขาเอ่ยซ้ำอีกครั้งด้วยเสียงที่หนักแน่นกว่าเดิม ทารกในอ้อมแขนเริ่มสงบลง แต่สายตาเล็กๆของมันกลับเปิดกว้าง ดวงตานั้นคล้ายกับใครบางคนที่นั่งอยู่แถวหน้า แขกบางคนหันไปมองกันเอง สีหน้าพรั่นพรึงปรากฏอย่างชัดเจน ความจริงที่เด็กชายประกาศเมื่อครู่เหมือนค้อนหนักๆทุบลงกลางหัวใจของตระกูล เสียงกระซิบดังขึ้นทีละน้อย คำถามคำสาปแช่งและความสับสนปะปนกันวุ่นวาย บรรยากาศที่เคยเต็มไปด้วยความสงบของงานศพกลายเป็นสนามประลองของความลับ เด็กชายก้าวไปข้างหน้าอีกก้าว มือเล็กที่กอดทารกสั่นเล็กน้อย แต่ดวงตายังคงมุ่งมั่นไม่เปลี่ยน เขาเงยหน้ามองรูปถ่ายของเศรษฐีที่ตั้งอยู่เหนือโลงศพ ภาพใบหน้ายิ้มแย้มแขวนอยู่ในกรอบทองอาราม แสงเทียนสะท้อนกับกระจกจนเหมือนรอยยิ้มนั้นเคลื่อนไหว ทุกคนในห้องเริ่มรู้สึกเหมือนถูกจับตามอง เหมือนรอยยิ้มนั้นเยาะเย้ยความลับที่พวกเขาเก็บซ่อนมาตลอดหลายสิบปี และเสียงหัวใจของตระกูลนี้ก็เริ่มเต้นแรงขึ้นเรื่อยๆราวกับกำลังรอการพิพากษา เด็กชายยกมือขึ้นชี้ไปยังเก้าอี้ด้านหน้า สายตาของเขามุ่งตรงไปยังชายวัยกลางคนที่นั่งเงียบมาตลอด ทันใดนั้นเสียงร้องไห้ของทารกก็ดังขึ้นอีกครั้งคราวนี้ดังยาวและโหยหวนยิ่งกว่าเดิม เสียงร้องไห้โหยหวนสะเทือนผนังกำแพงสูงของคฤหาสน์ ผู้คนรอบข้างถึงกับขนลุกซู่ เสียงสะอื้นแหลมสูงก้องกังวานคล้ายกับเสียงสะท้อนจากวิญญาณ ชายวัยกลางคนที่ถูกชี้หน้าสะดุ้ง มือเขาสั่นจนแก้วน้ำในมือร่วงตกแตก น้ำไหลเจิ่งไปตามพื้นหินอ่อนเย็นเยียบเหมือนเลือดที่กระจายออกมา สายตาของแขกทุกคนหันไปมองพร้อมกัน ความกดดันถาโถมจนบรรยากาศหนาหนักราวกับกำแพงหิน ทุกคนรอฟังว่าเขาจะพูดอะไรแต่ริมฝีปากกลับสั่นเงียบ เด็กชายกอดทารกแน่นขึ้น เสียงทารกยังสะอื้นไม่หยุด กลิ่นดอกไม้ที่ใช้ประดับงานศพกลับเปลี่ยนเป็นกลิ่นอับชื้นน่าขนลุก หญิงชราที่นั่งแถวหลังสุดลุกขึ้นยืน เสียงเก้าอี้ไม้ขูดกับพื้นดังลากยาว เธอชี้มือไปที่ชายวัยกลางคนและพูดเสียงแผ่วแต่ชัดเจน เจ้าทำสิ่งนี้ใช่หรือไม่ คำพูดของเธอดังก้องไปทั่วห้องแม้จะไม่ได้ตะโกน เหมือนเสียงนั้นมีแรงกดทับอยู่ในทุกถ้อยคำ ชายวัยกลางคนซีดเผือด เหงื่อไหลลงมาตามขมับ เขาส่ายหัวเบาๆแต่สายตาของเขากลับเต็มไปด้วยความหวาดหวั่น เด็กชายก้าวเข้าใกล้โลงศพ แสงไฟจากแชนเดอเลียส่องบนใบหน้าเล็กที่เต็มไปด้วยความเด็ดเดี่ยว เขาเอ่ยประโยคใหม่ที่ทำให้ผู้ฟังเหมือนเลือดหยุดไหลในเส้น คำพูดนั้นเหมือนกุญแจไขออกซึ่งความลับที่ถูกปิดตาย ทุกคนเงียบงันร่างกายแข็งค้าง มีเพียงเสียงร้องแผ่วๆของทารกที่ยังคงสะท้อนกลางห้องโถง ประธานตระกูลที่นั่งอยู่หัวโต๊ะกระแทกไม้เท้าลงกับพื้น เสียงดังสนั่นสะเทือนราวกับฟ้าผ่า เขาลุกขึ้นยืนดวงตาแดงก่ำเต็มไปด้วยโทสะและความหวาดกลัว พอแล้วเขาตะโกนเสียงก้อง ทุกคนสะดุ้งร่างแข็งทื่อเหมือนถูกตรึงด้วยโซ่ แต่เด็กชายยังคงยืนนิ่งริมฝีปากคลี่ยิ้มจางๆ รอยยิ้มนั้นไม่ใช่รอยยิ้มของเด็กไร้เดียงสา แต่เป็นรอยยิ้มที่เต็มไปด้วยการท้าทายและความลี้ลับ และในขณะเดียวกันแสงเทียนสองเล่มที่อยู่ข้างโลงศพก็ดับลงพร้อมกันอย่างกระทันหัน ทั้งห้องโถงมืดสนิทราวกับถูกกลืนหายไปในเงามืด เสียงลมหายใจหนักหน่วงของแขกแต่ละคนดังชัดเจน บางคนกรีดร้องเบาๆแต่เสียงนั้นถูกกลบด้วยความเงียบที่หนาวเหน็บ ทารกในอ้อมแขนของเด็กชายหยุดร้อง กลับมาจ้องตาไปยังทุกคนด้วยดวงตากลมโต แววตานั้นวาววับแปลกประหลาดราวกับสะท้อนแสงไฟที่ไม่มีอยู่จริง เด็กชายก้าวไปข้างหน้าอีกก้าว เสียงฝีเท้าของเขากระทบพื้นหินอ่อนดังก้องชัดเจนเกินจริง เงาร่างเล็กของเขาเคลื่อนไหวราวกับใหญ่โตผิดสัดส่วน ทันใดนั้นไฟในแชนเดอเลียกลับสว่างขึ้นเอง ทุกคนเบิกตากว้างเมื่อเห็นสิ่งที่ปรากฏ ภาพเศรษฐีผู้ล่วงลับในกรอบรูปเหนือโลงศพกลับเปลี่ยนไป รอยยิ้มอบอุ่นที่เคยมีหายไป แทนที่ด้วยสายตาดุดันจ้องตรงไปยังชายวัยกลางคนที่นั่งอยู่ ใบหน้านั้นเหมือนมีชีวิตราวกับกำลังมองเขาอยู่จริงๆ ชายวัยกลางคนลุกขึ้นอย่างรวดเร็ว เสียงเก้าอี้ล้มกระแทกพื้นดังสนั่น เขาตะโกนเสียงสั่นไม่ใช่ฉัน ฉันไม่ได้เถอะ แต่ไม่มีใครขยับเข้าไปช่วย ไม่มีแม้แต่เสียงตอบกลับ มีเพียงสายตานับสิบคู่จับจ้องเขาราวกับผู้ต้องหา เด็กชายหันไปมองประธานตระกูล เสียงของเขาใสชัดและเย็นเยียบ ทุกอย่างอยู่ที่เขา บรรยากาศในห้องเหมือนจะระเบิด ญาติหลายคนหายใจถี่ร่างกายสั่นสะท้าน บางคนร้องไห้ออกมาโดยไม่รู้เหตุผล ชายวัยกลางคนถอยหลัง หลังของเขาชนกับเสาใหญ่กลางห้อง เขาสูดหายใจแรงเหมือนกำลังจมน้ำ ทารกน้อยในอ้อมแขนเด็กชายเริ่มยกมือเล็กๆขึ้น เสียงหัวเราะเบาๆหลุดออกมาแทนเสียงร้องไห้ เสียงหัวเราะนั้นใสเกินกว่าจะเป็นเสียงของทารกธรรมดา ผู้หญิงหลายคนในห้องยกมือขึ้นปิดหู ผู้ชายบางคนลุกหนีไปทางประตูแต่บานประตูกลับปิดแน่นไม่ขยับ เหมือนมีกำลังบางอย่างกักขังทุกคนไว้ภายใน เด็กชายยังคงยืนอยู่หน้าสุด สายตาของเขาไม่ไหวเอนแม้แต่น้อย และเสียงหัวเราะของทารกก็ดังขึ้นเรื่อยๆจนกลบทุกเสียงในห้อง เสียงหัวเราะของทารกดังก้องสะท้อนทั่วคฤหาสน์ มันไม่ใช่เสียงไร้เดียงสาอีกต่อไป แต่เป็นเสียงที่เจือด้วยความเย้ยหยันและความลี้ลับ ราวกับใครบางคนใช้ปากเด็กเป็นเครื่องมือสื่อสาร แขกหลายคนทรุดลงกับพื้น มือกุมหูกรีดร้องอย่างสิ้นสติ แชนเดเลียร์ด้านบนสั่นสะเทือนราวกับจะหลุดตกลงมา เด็กชายยังคงยืนนิ่ง ใบหน้าของเขาสว่างวาบเมื่อเปลวเทียนลุกขึ้นใหม่เอง ดวงตาเล็กทอประกายแข็งกร้าวที่ไม่สมกับวัย เขายกมือข้างหนึ่งขึ้น ทันใดนั้นเสียงหัวเราะของทารกก็หยุดลงอย่างเฉียบพลัน ทั้งห้องโถงกลับเข้าสู่ความเงียบงันอีกครั้ง แต่ความเงียบนั้นไม่ใช่ความสงบ กลับเป็นความอึดอัดหนักหน่วงจนทุกคนหายใจไม่ออก เสมือนอากาศทั้งหมดถูกดูดหายไปจากที่แห่งนี้ ชายวัยกลางคนที่ถูกชี้หน้าเข่าอ่อนทรุดลง เหงื่อไหลชุ่มไปทั่วตัวเสื้อสูทดำเปียกแนบกับผิว เขาพยายามเอื้อมมือไปหาญาติคนข้างๆแต่ไม่มีใครกล้าแตะต้อง ดวงตาของเขาสบกับสายตาในกรอบรูปเศรษฐี แววตานั้นเปลี่ยนไปอีกครั้ง จากโกรธเกรี้ยวกลายเป็นแววตาเจ็บปวดที่เต็มไปด้วยการกล่าวโทษ เออ เสียงแหบแห้งเล็ดลอดออกจากลำคอชายวัยกลางคน แต่ไม่มีใครแน่ใจว่าเขากำลังพูดกับเด็กชายหรือพูดกับวิญญาณในรูปถ่าย เด็กชายก้าวเข้าใกล้เขาทีละก้าว เสียงฝีเท้าดังก้องกังวานเหมือนกลองพิธีกรรม ทารกในอ้อมแขนเปิดตากว้างจ้องมาที่ชายวัยกลางคนอย่างไม่กระพริบ บรรยากาศหนาวเย็นจนไอเย็นลอยออกมาจากลมหายใจของแขกทุกคน บางคนเริ่มสวดมนต์พึมพำ แต่เสียงเหล่านั้นถูกกลบด้วยความกดดันที่มองไม่เห็น เด็กชายหยุดยืนตรงหน้า สายตาของเขาแทงทะลุเข้าไปในจิตใจชายวัยกลางคน ริมฝีปากเล็กค่อยๆขยับออกเสียงเพียงเบาๆ คำพูดนั้นสั้นแต่แรงกว่ามีดที่กรีดลึกลงกลางอก เสียงสะท้อนก้องไปทั่วห้องเหมือนผนังทั้งสี่ด้านพูดพร้อมกัน ชายวัยกลางคนหน้าถอดสีร่างสั่นสะท้านเหมือนจะขาดใจ ทันใดนั้นประตูบานใหญ่ที่ปิดสนิทกลับเปิดออกเอง เสียงดังสนั่นราวกับสายฟ้าฟาดกลางห้องโถง ลมแรงพัดเข้ามาพาเปลวเทียนลุกโชนและผ้าม่านปลิวว่อน แขกทุกคนหันขวับไปยังทางเข้า ราวกับกำลังรอใครบางคนจะก้าวเข้ามา และในวินาทีนั้นทุกหัวใจก็เต้นแรงจนแทบระเบิดออกจากอก ม่านสีดำโบกสะบัดรุนแรงในสายลมที่พัดเข้ามา กลิ่นดอกไม้หน้าศพลอยคลุ้งผสมกลิ่นอับเก่าของไม้ในคฤหาสน์ เสียงหวีดหวิวลอดผ่านบานหน้าต่างเก่าๆเสริมบรรยากาศเย็นยะเยือกจนผู้คนขนลุก ทุกสายตามองไปที่ประตูใหญ่ที่เปิดกว้าง แสงไฟจากด้านนอกสาดเข้ามาทาบทับลงบนพื้นหินอ่อน ร่างเล็กของเด็กชายกับทารกในอ้อมแขนยืนอยู่ท่ามกลางลำแสงนั้น แต่สิ่งที่ทำให้ทุกคนหายใจติดขัด คือเงาดำอีกหนึ่งปรากฏอยู่ข้างหลังพวกเขา เงาที่ไม่มีเจ้าของไม่มีร่างให้จับต้องได้ เงานั้นยาวเหยียดจนคลุมไปถึงโลงศพ มันสั่นไหวเหมือนกำลังเคลื่อนไหวช้าๆ เสียงโซ่เหล็กกระทบพื้นดังก้องขึ้นมาโดยไม่มีที่มา ชายวัยกลางคนที่ทรุดอยู่กับพื้นเริ่มร้องไห้ เสียงสะอื้นดังออกมาอย่างไม่อายใคร มือของเขาสั่นระริกกุมศีรษะเหมือนจะปิดบังบางสิ่ง หยุด อย่าเข้ามา เขาตะโกนเสียงแตกพร่าน้ำเสียงเต็มไปด้วยความสิ้นหวัง แต่ไม่มีใครขยับไม่มีใครตอบมีเพียงสายตาทุกคู่ที่จับต้องเขา เด็กชายเงยหน้าขึ้น ริมฝีปากเล็กขยับช้าๆเอ่ยประโยคที่ไม่มีใครคิดว่าจะได้ยิน เธอกลับมาแล้ว ทันใดนั้นแสงไฟในห้องกระพริบวูบ แชนเดอเลียแกว่งแรงเหมือนจะตกลงมา เสียงลมพัดแรงกว่าครั้งไหนๆจนม่านปลิวเหมือนปีกปีศาจ ทารกในอ้อมแขนหัวเราะออกมาอีกครั้ง คราวนี้เสียงหัวเราะไม่ใช่เสียงของเด็กแรกเกิด แต่เป็นเสียงหัวเราะต่ำหนักและเต็มไปด้วยความแค้น หลายคนกรีดร้องสุดเสียง บางคนทรุดลงกับพื้นพนมมือสวดอย่างสิ้นหวัง ประธานตระกูลเองก้าวถอยหลังมือกำไม้เท้าแน่นจนปลายเล็บเปลี่ยนเป็นสีขาว เงาดำที่ทอดยาวบนพื้นค่อยๆชูแขนขึ้น เหมือนต้องการคว้าตัวใครบางคน แขกหลายคนมองเห็นชัดว่ามันกำลังเลื้อยเข้าหาชายวัยกลางคนที่ทรุดอยู่ เขาสั่นสะท้านร้องไห้โฮ เสียงร้องของเขาก้องกังวานสลับกับเสียงหัวเราะของทารก เหมือนเสียงทั้งสองประสานกันเป็นท่วงทำนองแห่งความตาย เด็กชายก้าวถอยหลังเล็กน้อย สายตาเขายังคงจับจ้องไม่ละไปจากชายคนนั้น ดวงตาคู่นั้นเต็มไปด้วยบางสิ่งที่ลึกเกินกว่าความเป็นเด็ก และในวินาทีนั้นเอง เงาดำก็โอบล้อมร่างชายวัยกลางคนเอาไว้ เสียงโซ่กระชากดังก้องร่างของเขาถูกลากไปตรงหน้าโลงศพอย่างช้าๆ เสียงกรีดร้องของชายวัยกลางคนดังสะท้อนก้องทั่วห้องโถง เขาพยายามดิ้นรนแขนขาถีบฟาดไปบนพื้นหินอ่อนจนเกิดเสียงกึกกัก แต่เงาดำกลับรัดแน่นขึ้นเรื่อยๆเหมือนงูยักษ์ย้ายกำลังบีบรัดเหยื่อ แขกบางคนพยายามลุกเข้ามาช่วย แต่เมื่อก้าวพ้นเส้นเงาดำร่างก็ทรุดฮวบลงทันที ใบหน้าซีดขาวร่างกายแข็งทื่อเหมือนถูกดูดพลังชีวิตไป เสียงหัวเราะของทารกยังคงดังก้อง ตอนนี้มันกลายเป็นเสียงที่กังวานกว่าครั้งก่อน เหมือนเสียงนั้นไม่ได้ออกมาจากปากเด็กน้อยเพียงคนเดียวแต่ก้องสะท้อนจากทุกมุมห้อง เด็กชายมองเหตุการณ์ตรงหน้าโดยไม่กระพริบตา มือเล็กที่อุ้มทารกสั่นเพียงเล็กน้อยแต่ไม่ยอมปล่อย สายตาของเขามุ่งตรงไปยังร่างที่กำลังถูกลากไปหาโลงศพ ชายวัยกลางคนร้องตะโกนจนเสียงแหบ เขาโอดครวญเรียกชื่อบางคนในตระกูล ชื่อที่เมื่อได้ยินทำให้หลายคนหน้าซีดเผือดเหมือนความลับที่ปิดบังมานานกำลังถูกเปิดเผย โลงศพที่ตั้งอยู่กลางห้องสั่นสะเทือน เสียงฝาไม้ดังเอียดอาดเหมือนกำลังถูกผลักจากด้านใน แสงเทียนรอบๆดับวูบทีละเล่มเหลือเพียงเงาไหวๆเต็มไปหมด เสียงกระซิบประหลาดดังขึ้นรอบโถง ภาษาโบราณที่ไม่มีใครเข้าใจชัดเจนเหมือนเสียงสวดจากโลกอื่น บางคนยกมือปิดหูแต่เสียงยังคงลอดเข้ามาในหัว ชายวัยกลางคนถูกลากจนหลังชนขอบโลงศพ เงาดำยกตัวเขาขึ้นลอยเหนือพื้น เท้าของเขาดิ้นกลางอากาศร้องขอความเมตตาด้วยน้ำเสียงที่สั่นระริก ทันใดนั้นฝาโลงศพเปิดออกช้าๆ เสียงไม้เสียดสีกันกรีดลึกเข้าไปในจิตใจทุกคน กลิ่นอับชื้นผสมกลิ่นเน่าโชยออกมาจนแขกหลายคนอาเจียนออกมาในทันที ภายในโลงไม่ได้มีเพียงร่างไร้วิญญาณของเศรษฐี แต่มีเงามืดอีกหลายเงากำลังเคลื่อนไหว พวกมันแหงนหน้ามองชายวัยกลางคนด้วยดวงตาวาวโรจน์เหมือนถ่านไฟ เสียงหัวใจของทุกคนในห้องเต้นแรงจนแทบระเบิด หลายคนทรุดลงคุกเข่าร้องไห้และสวดมนต์สเปะสปะ แต่ไม่มีใครกล้าหันหลังหนีประตูใหญ่ที่เปิดออกเมื่อครู่กลับปิดลงอีกครั้งอย่างสนิทแน่น เด็กชายยกทารกขึ้นสูง ร่างเล็กของเด็กน้อยชี้แขนออกไปทางโลงศพ และในวินาทีนั้นเองเสียงเศรษฐีผู้ตายก็ดังขึ้นจากในความมืด เสียงนั้นทุ้มหนักและเต็มไปด้วยความโกรธ เจ้าหนีข้าไม่พ้น แขกทุกคนกรีดร้องพร้อมกัน แต่เสียงกรีดร้องทั้งหมดถูกกลบโดยเสียงหัวเราะต่ำของทารก เสียงหัวเราะที่ดังขึ้นเรื่อยๆจนเหมือนโลกทั้งใบสั่นสะเทือน เสียงหัวเราะของทารกค่อยๆแผ่วลง บรรยากาศที่เคยหนักอึ้งเริ่มสงบ เงาดำที่รัดร่างชายวัยกลางคนคลายออกช้าๆ เขาร่วงลงกระแทกพื้น ดวงตาลืมค้างน้ำตาไหลอาบแก้ม ริมฝีปากขยับเหมือนพึมพำคำสารภาพครั้งสุดท้าย ก่อนที่ร่างจะนิ่งสนิทไร้ลมหายใจ เงามืดทั้งหมดค่อยๆจางหายไปในโลงศพ ฝาโลงปิดลงเองด้วยเสียงดังสะท้อน แสงเทียนกลับมาลุกสว่างทั่วห้องอีกครั้ง ทุกคนยืนนิ่งราวกับยังไม่เชื่อในสิ่งที่เกิดขึ้น บางคนทรุดลงคุกเข่าน้ำตาไหลด้วยความตกตะลึง ความลับที่ถูกปิดบังมานานได้ถูกเปิดเผยต่อหน้าตระกูลทั้งหมด เด็กชายยังคงอุ้มทารกแนบอก ใบหน้าเล็กสงบนิ่งราวกับเขาไม่ใช่เด็กธรรมดา แต่เป็นผู้ส่งสารจากความจริงที่หลบซ่อน เขาก้าวถอยหลังช้าๆ เดินผ่านแขกที่เบิกตากว้างด้วยความหวาดกลัว ไม่มีใครกล้าเอ่ยถามไม่มีใครกล้าขวางทาง เมื่อประตูคฤหาสน์เปิดออกอีกครั้ง สายลมเย็นพัดผ่านเข้ามา เด็กชายและทารกน้อยก้าวหายไปในเงามืดภายนอก ทิ้งไว้เพียงความเงียบงันและบาดแผลในหัวใจของตระกูล เสียงสวดภายในห้องกลับมาอีกครั้ง แต่ครั้งนี้เต็มไปด้วยความหวาดหวั่นมากกว่าความสงบ และตั้งแต่นั้นมา ไม่มีใครในตระกูลกล้าพูดถึงคืนนั้นอีกเลย